เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะเป็นปั๊มขาย แอล พี จี ชื่อรักชูก้าอยู่หน้าตลาดกลางเทศบาลมะขามเมืองใหม่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะเกิดเหตุการณ์ขึ้นตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มสิบห้านาทีที่ตำรวจสภ.มะขามได้รับแจ้งนะคะเกิดเหตุและมีผู้เสียชีวิตในพื้นที่ด้วยค่ะใน ตู้จำหน่ายแก๊สในปั๊มนะคะ มีศพนี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ของพันตำรวจโทพลังพลภักดีเป็นข้าราชการ early นะคะในตำแหน่งสารวัตรมาจากบุรีรัมย์นอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าตู้จำหน่ายแก๊สเลยค่ะอยู่ท้ายรถของตัวเองนะคะทะเบียนรถเนี่ยเป็นทะเบียนกรุงเทพมหานครตำรวจตรวจสอบแล้วนะคะบอกว่าถูกยิงเข้าที่ศีรษะสองนัดแล้วก็เข้าที่ไหล่ซ้ายหนึ่งนัดค่ะตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็รวมถึงในการออสอบพยานแวดล้อมด้วยนะคะบอกว่าเหตุที่เกิดขึ้น คือนายฤทธิ์ปรีดาธรรมหรือชื่อเคนนะคะเป็นพนักงานปั๊มที่นั่นนั่นแหละอายุสามสิบเจ็ดปีก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงพันตำรวจโทพลังพลค่ะเข้าสามนัดซ้อนเลยนะคะ เหตุที่เกิดขึ้นเพราะเรื่องแม้จะว่านิดเดียวก็นิดเดียวมากๆค่ะ คือทางพันตำรวจโทพลังพลผู้เสียชีวิตนะคะสั่งให้เติมแก๊สหกร้อยบาทถ้วน แต่พอเติมเสร็จแล้วเนี่ยเงินมันเกินไปหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์เป็นหกร้อยหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์
อืม
แล้วก็เถียงกันอยู่นั่นแหละค่ะแล้วพันตำรวจโทพลังพลท่านไม่ยอมจ่ายเพราะท่านบอกว่าก็บอกแล้วว่าให้จ่ายหกว่าจะเอาแค่หกร้อย
อืม
เด็กปั๊มนะคะมีอาวุธปืนอยู่ในกระเป๋าเก็บเงินติดตัวค่ะแล้วก็ชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงสามนัดซ้อนอย่างที่บอกเข้าที่ศีรษะสองนัดแล้วก็ไหล่ซ้ายหนึ่งนัดเสียชีวิตที่ปั๊มเลยค่ะแล้วเด็กปั๊มคนที่ก่อเหตุก็หลบหนีไปแต่ว่ากล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดนะคะรวมถึงพยานแวดล้อมก็คงจะ มัดตัวแน่นนะคะลำบากที่จะหลบหนีได้ก็เป็นหน้าที่ของสภ.มะขามนะคะที่จะตามตัวมาค่ะ
ครับ
โอ้นี่ภาพเห็นชัดๆเลยนะฮะ ก็บันดาลโทสะ คงจะเถียงกันไปเถียงกันมา ระดับความรุนแรงมันก็เนี่ยฮะชักปืนออกมาแล้วฮะ ยิงเลยนะฮะเข้าหัวไหล่ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปที่ศีรษะนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็พอล้มแล้วก็ยังยิงอยู่นะฮะและหนีไป ปืนนั้นเจ้าของร้านเอาไว้ให้
ปืนบอกว่าให้ให้ให้
ให้ป้องกัน
พกติดตัวป้องกันตัวเอง
โอ้โห เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นความจริงเกิดขึ้นบ่อยมากนะฮะประเภทที่เติมน้ำมันแล้วถ้าไม่ได้บอกเป็นลักษณะว่ามีสองแบบคือ บอกแบบเป็นราคากับบอกแบบเต็มถังใ
อ่าใช่
อ่าใช่
ช่ไหมถ้าเต็มถังไม่ค่อยมีปัญหา
ใช่
อืม
ถูกไหมฮะ
ก็มีนะ
เต็มถังมีปัญหาอีกเหรอ
มีปัญหาครับอย่างเช่นบอกบอกเต็มถังเนี่ยบางทีเติมมาสมมติพอเต็มตอนตอนที่เต็มถังเนี่ยพันพันกับสิบสองบาทเนี้ย
อืม
เจ้าของรถก็จะมักเขาจะเข้าใจว่าพันยี่สิบบาทมันควรจะหยุดได้แล้วหรือเต็มที่ก็พันสามสิบบาทเพราะว่าปัญหาที่เรากลัวก็คือกลัวน้ำมันมันล้นถัง
อืมอืม อืม อืม
แล้วมันจะกระทบกับเสียรถซึ่งผมเคยเจอมาแล้วแต่เด็กปั๊มบางคนเนี่ยไม่อย่างนั้น
อืม อืม
ยี่สิบก็ไม่หยุดสามสิบก็ไม่หยุดเธอเล่นไปถึง
จะให้ครบร้อย
ห้าสิบหรือหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีปัญหา
อ๋อเหรอ
เต็มถังกรณีนี้มีปัญหา
เลย
แต่กรณีนี้เหมือนที่พี่กนกบอกไปอีกกรณีหนึ่งคือว่าเขาบอกเป็นตัวเลขไงคะ
อืม ใช
บอกเป็นราคา
่ อ่า
บอกเป็นตัวเลขอ่า
นะฮะมันล็อกได้ไม่ใช่เหรอถ้าบอกเป็นราคามันจะคือมัน
ล็อกได้
ล็อกได้
ล็อกได้ทั้งคู่
ล็อกได้
ใช่
อืม
ถ้าเต็มถัง มันก็จะล็อกได้ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ถ้ามันมันมันก็ไม่มีเกวัดอ่ะถ้ามันเต็มถังผมก็จะหยุดถ้าบอกเป็นราคาก็ก็ตั้งล็อกไว้เลย
อืม
อืม
อย่างกรณีนี้หกร้อยเนี่ยนะฮะใช่ไหมฮะหกร้อย
ครับ นี่ไงตัวเลข
นี่ หกสิบบาทเหรอ
สิบหกร้อยหกร้อยหนึ่ง
หกร้อยหนึ่งบาท
หกร้อย
บาท
แปดสิบสตางค์ค่ะอืม
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อ
นี่นะฮะ ก็กรณีนี้เนี่ยทางคือเด็กปั๊มเนี่ยผิดแน่นอน
ครับ
อืมค่ะ
นะและยิ่งฆ่าคนตายเนี่ยโอ้โหรุนแรงมากนะฮะ
ครับครับ